มือนะเจ้า
จะขอขอสรุปนิดเดียวนะคะว่าจากการที่มาเกิดใหม่ครั้งที่สองที่บ้านปางสาเป็นครูแดงแห่งบ้านปางสาเนี่ย ก็มาเกิดอีกครั้งหนึ่งทางการเมืองโดยการที่ประชาชนชาวเชียงรายได้เลือกให้เป็นสมาชิกวุฒิสภาเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วก็ได้ทำหน้าที่มาหกปีครึ่งนะคะก็ได้เห็นว่าการที่มีความผูกพันอยู่กับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาติพันธุ์ องค์กรที่ทำงานด้านด้านเด็กด้านการศึกษาหรือด้านต่างๆทั้งหมดเนี่ยทำให้งานในวุฒิสภาเนี่ยเป็นงานที่มีประสิทธิภาพเพราะได้ข้อมูลจากภาคประชาสังคมทุกด้านเพื่อที่จะนำไปใช้ในการกลั่นกรองกฎหมายใช้ในการติดตามการบริหารงานของรัฐบาล แล้วก็ใช้ในการแต่งตั้งถอดถอนองค์กร อิสระตามรัฐธรรมนูญนะคะก็ชื่นใจที่คนเชียงรายเนี่ยเป็นผู้ที่มีปัญญาสมกับเป็นลูกพ่อขุนมังรายแล้วก็ในโอกาสที่เชียงรายอายุเจ็ดร้อยห้าสิบปีปีนี้เจ็ดร้อยห้าสิบสองปีแล้วนะคะก็หวังว่า คนเชียงรายจะไม่ท้อถอยและเราจะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านไปสู่การเมืองที่ประชาชนใช้พลังแห่งสติปัญญาข้อมูลองค์ความรู้และเครือข่ายภาคประชาชนผู้มีจิตใจที่บริสุทธิ์เนี่ยค่ะทำให้การเมืองของจังหวัดเชียงรายและการเมืองของระดับชาติเนี่ย เป็นไปอย่างโปร่งใสเป็นสังคมแห่งสติปัญญาและเป็นสังคมที่มีความเป็นธรรมในทุกด้านเราไม่ต้องท้อถอยนะคะกับสภาวะ ทางการเมืองซึ่งเป็นช่วงของการเรียนรู้และการเปลี่ยนผ่าน เราต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง
ขอ ขอเสียงปรบมือเจ้า ประโยคนึงคนเมืองมันบอกว่าอันนี้อันนี้เซ็นเซอร์ได้เลยนะเจ้าแล้วก็บ่ได้เชียร์บ่ได้เชียร์ครูแดง